สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาทุกคนมาเฮ็ดซุปมันฝรั่งใส่พาสต้าเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งส่วนผสมกันเลยค่ะ ก็มีน้ำมันบักกอก เกลือ Pasta ห้าสิบกรัม แครอท มันฝรั่ง ขึ้นฉ่ายฝรั่ง หอมหัวใหญ่ครึ่งซีกเนาะค่ะเนาะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะก็มีน้ำเปล่าเนาะค่ะเนาะแล้วก็มีเอ่อเครื่องที่ที่ปั่นเนาะจ้ะเป็นเครื่องบดเครื่องปั่นไฟฟ้าเนี่ยจ้ะ เรามาเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะ อันดับแรกเราก็สิมาหั่นเอ่อมันฝรั่งกันเนาะค่ะเนาะหั่นเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องไปปั่นอีกเนาะจ้ะหั่นเป็นลูกเต๋าเนาะจ้ะเนาะ มันเขียวนะคะเนาะเอาออก เราก็หั่นเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ หั่นให้เป็นลูกเต๋าแบบนี้จ้ะ แล้วเราสิมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิได้มันน้ำมันบักกอกเนาะจ้ะเนาะ หนึ่ง สอง สามช้อนเนาะจ้ะเนาะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่หัวหอมลงไปเนาะจ้ะ น้ำมันร้อนแล้วก็เราใส่ หอมสับลงไปเนาะจ้ะ แล้วเราก็ผัดไปเลยจ้ะ พอหอมเริ่มเหลืองเนาะจ้ะเนาะเราก็เอ่อ เติมแครอทลงไปเนาะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยเอ่อ ขึ้นฉ่ายฝรั่งเนาะจ้ะ ผัดทุกอย่างรวมกันเลยจ้ะ ฝาไว้สักแป๊บหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ คนเขาเรื่อยๆเนาะจ้ะ คนไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พอแครอทแครอทสุกแล้ว ทุกอย่างสุกแล้วเราก็เอ่อเติม มันฝรั่งที่เราหั่นไว้ลงไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผัดไปจนมันฝรั่ง สุกเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราค่อยสิเติมน้ำเนาะจ้ะ อ่า เราก็อ่าสิเติมเกลือไปจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะให้เติมเกลือไปจักหน่อย ค่อยๆเติมเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะเค็มไป เราเติมเรื่อยๆซิมเบิ่งเรื่อยๆถ้าบ่แน่ใจเนาะค่ะ แล้วก็ผัดไปอีก จนกว่ามันฝรั่งสิสุกเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มความหอมเนาะจ้ะเนาะผัดให้สุกก่อน อันนี้ก็สามีเป็นคนสอนจ้ะ เรากินดูอยู่ หน้าตาสีสัน สวยงาม สีสันสดใส ผัดไปเรื่อยๆจ้ะ จนกว่ามันฝรั่งสิสุกเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิเช็คเบิ่งว่าสุกหรือยัง แต่ยัง อืม ยังบ่ทันสุกดีเนาะจ้ะเนาะ ก็ผัดไปอีกจักครู่หนึ่งก่อนจ้ะ โอเค สุกประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเราก็เอ่อ เติมน้ำลงไปเนาะจ้ะเนาะ เติมน้ำเปล่าลงไป ประมาณนี้จ้ะ แล้วเราก็สิต้มเข้าไปจนเดือดเนาะจ้ะ เมนูนี้เฮ็ดง่ายเนาะจ้ะเนาะ กินในฤดูหนาวเนี่ยจะมีแห้งเนาะจ้ะ สดร้อนๆเราสิต้มไปจนว่าเดือดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิอ่า มามาบดกับเครื่อง เครื่องบดเครื่องปั่นนี่เสร็จแล้วเราก็จั่งสิใส่ Pasta เนาะจ้ะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอามาเช็คเบิ่งว่า เอ่อ แครอทกับมันฝรั่งสุก ดียังเนาะจ้ะเนาะ เปื่อยยังเนาะ แล้วเราสิมาบดกันเนาะจ้ะ อ่าโอเค บดได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราสิใส่เอ่อเครื่องบดเนาะจ้ะเนาะ แครอทก็สุกแล้ว มันฝรั่งก็สุกแล้วเนาะจ้ะ เราก็สิมาบดกันเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดง่ายๆค่ะเมนูนี้แครอทก็เฮ็ดให้หวานกลมกล่อมแล้วก็หัวหอมเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มันฝรั่งมันแซ่บอยู่แล้วเนาะจ้ะ แล้วเราเอาสิไป ปั่นกันเนาะจ้ะลดไฟลง เราก็เช็คเบิ่งเนาะค่ะว่าละเอียดดียังเนาะจ้ะ โอเคเราก็ เช็คเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เราบดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะเราก็ตั้งไฟไปอีกจนว่าเดือดเนาะจ้ะ จั่งสิใส่ Pasta กันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเราซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะว่ารสชาติพอดีตามที่เราต้องการหรือยังเราก็สิเติมเกลือลงไปอีกเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าสิบ่ค่อย นัวปานใดเนาะค่ะบ่ค่อยเค็มปานใดเติมทีละหน่อยค่ะเดี๋ยวสิเค็มไปเนาะจ้ะ เดี๋ยวเวลาเดือดเดี๋ยวเราสิมาใส่ Pasta กัน ซุปเราก็เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะเนาะเราสิเติม Pasta ลงไป ถ้าผู้ใดเอ่ออยากกินแต่ซุปมันฝรั่งซื่อๆก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่าเราสิใส่ Pasta ก็ได้จ้ะ ใส่ Pasta ลงไป <coughs> เราก็ตั้งเวลาไว้ ในกล่อง Pasta บอกว่าให้ตั้งเวลาสิบสี่นาทีเนาะจ้ะเราสิตั้งไปประมาณสิบสองนาทีแล้วเราก็ สิปิดไฟแล้วก็สิ ปิดฝาไว้อีกสองนาทีเราจั่งเสิร์ฟได้เนาะจ้ะ ในระหว่างที่เราต้มเนี่ยจ้ะก็คนเป็นระยะเนาะจ้ะเนาะก็เปิดฝาแล้วคนเป็นระยะเพราะว่า อาจจะติดหม้อเนาะอันนี้เป็นหม้อเซฟลอนก็ติดยากแน่เนาะจ้ะเนาะถ้าเป็นหม้อสเตนเลสจะติดง่ายเราก็หมั่นคนเรื่อยๆเนาะจ้ะ จะบ่ให้ซุปเราน่ะไหม้เนาะจ้ะเนาะ สี สีสันน่ากินเนาะจ้ะเนาะ ฤดูหนาวสามีก็ชอบ กินพวกซุปเนาะจ้ะสิใส่เป็นถั่วก็ได้หรือใส่มันฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ ถ้าบ่ใส่ Pasta ก็ได้เนาะจ้ะ กินแต่ซุปแบบนี้ ก็อุ่นท้องดีกันค่ะเพราะว่ามันฝรั่งนี่สิอยู่ท้องเนาะจ้ะเนาะ เราสิมาตักเสิร์ฟกันจ้ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ นี่จ้ะ ซุปมันฝรั่ง Pasta เฮาก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิเอิ้นสามี มากินซุปเนาะจ้ะเนาะ ได้ยินแล้ว ไปเฮาเอาไปเสิร์ฟกัน
กินได้ยัง อือฮึ